นี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะคะตาม ท่านนายกสมาคมแรงงานคนพิการจังหวัดชลบุรีค่ะ ให้เกียรติต้อนรับ เชิญเยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจกับ
นี่ถ้าเกิดคนลาวนี่
นายนายกสมาคมนะคะก็จะได้ นำ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะคะเยี่ยมชมนิทรรศการตามร้านค้าต่างๆโอ้โห แต่ละร้าน
คนพิการทุกประเภท ซึ่งการ
สองสามครับอีกข้างนะครับ
การใช้ชีวิตของเขา
หนึ่งสองสาม
ยิ่งลำบากมากขึ้น
พี่ทัศน์ครับหนึ่งสองสามครับ
พิทักษ์สิทธิของคนพิการทุกประเภทที่พึงได้รับตามกฎหมาย
ปันน้ำใจให้คนพิการและพัฒนา
สิ่งของจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตประจำวันใน
ชลบุรีเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมพิเศษคอนเสิร์ตการกุศล
องค์กรภาครัฐและก็ทางเอกชน นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ท่านสจ
เสียงปรบมือด้วยค่ะ บริษัทบางแสนมหานครจำกัด ขอเสียงปรบมือให้กับห้างหุ้นส่วนจำกัดทิชชู่ชลบุรีด้วยค่ะท่านนะคะที่วันนี้อาจจะติดภารกิจไม่ได้เดินทางมาร่วมการบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีอย่างทุกท่าน งานในวันปรบมือแทนคำขอบคุณปรบมือแสดงความด้วยค่ะ ร่วมมือร่วมใจกันของทุกๆฝ่ายค่ะ โดย